ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้พี่เรจะ อขอเสนอราคาดีกว่าครับ เสนอราคา ฟิโลหูช้างด่างนะครับ จะได้ทั้งหมดห้าใบนะครับห้าใบอีกหนึ่งหลอด อ่ะให้ดูเลย ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่นะครับ แล้วก็ใบที่ห้าเอาแบบสมบูรณ์เลยนะครับ ตำหนิก็ตามภาพเลย แล้วก็นี้หนึ่งหลอด ทีนี้พี่เลตัดเตือนไว้นะครับ ตัดเตือนไว้ น่าจะ ครบสองอาทิตย์แล้วครับ และที่สำคัญรากเดินดีมากเลยก็คือทำกระทำกระถางล่อรากไว้นะครับ ทั้งหมดสามจุดครับ การันตีครับ <laughs> รอดแน่ๆ ระบบรากดีมากนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ครอบครองลองเสนอราคามาดูนะครับ โอเค ขอบคุณครับ